ครับวันนี้
ของแรกมา
พ่อหมอบุญมาซาบุฮันนะครับ ก็ได้รับขันรักษาคุณยาย
แล้ว
ที่ถูก ผีกลางบ้านนะครับ ก็เสาภูมินะครับ ก็เดี๋ยวจะดูนะครับยายเป็นมาอย่างไร
พอมันเห็นนี่เลยนะ
สวัสดีครับแม่แกครับ ชื่อยายอะไรแล้วโอ้ยเมื่อก่อนที่เรา กดหัวกันร้องกันนั้น นะ อาการอย่างนี้เป็นยังไงมั่งแรงมาจากกลางได้มิไม่ได้
ได้ไม่ค่อยมา
ลองแรงเล่าเลยที่ว่าภายไหนมั่งแล้ว
เดี๋ยวนี้เหรอ
แต่ก่อนวันก่อนนี่แหละลืมเขาว่าผม ทรมานคนแก่ <laughs> จริงงั้นยายรู้ตัวมี
ไม่ได้ดูทีนะ
ไม่รู้ตัวทีนะว่าแหลงกูแหลงมึงอะไรกับหมอนั้น
ไม่ได้ดูที
<laughs> นั่นพี่นะนั่นพี่เขาญาติเผ่าสามีนะครับพาไป ถึงก็ตอนนี้ภายในมั่งแล้วรักษาไปแล้ว
ตอนนี้สบายขึ้น
สบายขึ้นได้นอนหลับไหม
นอนหลับ
ครับก็ยายบอกว่ายายได้นอนหลับแล้วนะครับ วันก่อนนี่ก็ไม่รู้ตัวเองนะครับนั่นสันสามีพาไป
ปวดก็ไม่ได้ปวดแล้วเดี๋ยวนี้นั้น
ไม่ปวดแล้วนะครับผม ก็มีคนติดตามมาหลายร้อยคน วันนี้ไม่ชี้หน้าหมอแล้วนะ <laughs> ครับยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยนะครับสาธุ
ตอนนี้ไม่ชี้แล้ว
นะครับ เป็นบุญบารมีขององค์แม่โสมาศรีวิกาครับนั่นก็พ่อหมออีกคนนะครับพ่อหมอมอง
ขอโทษนะที่
อ๋อ บันทึกมาหมดแล้วครับ มันเป็นเขาทำมารวมมารู้ตัว ครับเดี๋ยวถวายการครูเลยครับ